ยังไม่ทันอะไรกันแล้วก็กลัวแล้วเนี่ย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ตอนนี้อยู่ที่งานลอยกระทงที่ Siam carnival ที่ใต้สะพานพระราม8นะคะ วันนี้เจ๊หวีพามาเที่ยว แต่ว่าที่เห็นว่าเราไม่ใส่แมสคือจริงๆเราวัคซีนมาหลายเข็มแล้ว แล้วก็ปลอดภัยแต่ว่าทางที่ดีคนเยอะๆแบบนี้อยากให้ทุกคนถ้ามาเที่ยวก็ระมัดระวังป้องกันตัวเองด้วย ของกินเยอะมากแล้วก็ของซื้อขายเยอะมาก ที่เห็นก็คือ ชิงช้าสวรรค์ไอ้พูดในไลฟ์สดว่ามันคืออะไรนะกระเช้าไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้ก็น่าอายเลยแต่วันนี้เราจะเที่ยวแล้วเราก็จะเล่นเครื่องเล่นกัน ไปดูบรรยากาศข้างในนะสำหรับคนไม่ได้เที่ยววันลอยกระทงนะจ๊ะ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว
ละลานตาไปหมดเลยไม่เคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ เราเริ่มจากการหาของกินกันดีกว่า
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ข้างหลังเป็นตลาดโบราณไปดูกันว่า มีอะไรที่เหมาะกับคนโบราณโบราณอย่างเราบ้างหิวอ่ะ ทอดไก่ทอด
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ไอ้ขนมที่มันเป็นน้ำตาลอ่ะเหมือนตอนเราสมัยแฟนฉันอ่ะ อะไรอ่ะ อยากกิน
วันลอยกระทง
อ๋อน้ำตาลปั้นเขามีปั้นใหม่ไหม
จะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
มีปั้นใหม่ไหมพี่หรือว่ามันมีแค่ปั้นไว้แล้ว ขายไงอะคะ เอาดอกกุหลาบ เอาดอกกุหลาบเนาะวันวาเลนไทน์ก็ไม่ใช่ ดูเขาดูหน่อย อันนี้หัวใจ เอากุหลาบแล้วกัน มันมีรถด้วยเหรอ มันรถเดียวกันหมดปะ อันนี้อ่ะ เมื่อกี้เลือกกุหลาบไว้แต่ว่าสุดท้ายมันกลายเป็นคนไม่มีหัวใจก็เลยต้องซื้อหัวใจเป็นของตัวเอง25 บาท กินเลย เดี๋ยวก่อน เอาตกไหม เอา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้วยก็ได้
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อร่อยอ่ะ กินเบาๆก่อนเพราะว่าวันนี้ของกินเยอะมากเลย ข้าวเหนียว ก็จะดูแบบอันนี้หน่อยนะ ข้าวเหนียวก็มาก อร่อยแต่ว่านี่เดี๋ยวกินหลายอย่างค่อยๆกินนะไป นี่เดินผ่านมานิดเดียวนะโดน2 ร้านแล้ว สวไปเห็นของโปรดอีกอย่างหนึ่งแล้วอ่ะเขาเรียกว่า ขนมครกใบเตยปะ ขายยังไง30 บาท โอ้เลยอ่ะ อะไรนะคะ นี่นะ ขนมครกใบเตย มั้ง อร่อย เมื่อกี้เราเดินจากข้างในมันใกล้ริมแม่น้ำแล้วด้วยความที่ว่าเรามาค่อนข้างเร็วแล้วก็ฟ้ายังสว่างอยู่เพราะฉะนั้นข้างในก็เลยยังไม่มีคนมาตั้งบูธขายกระทงหรืออะไรกันเท่าไหร่ตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกไปหาของกินต่อแล้วก็ขึ้นไปนั่งเล่นชิงช้าสวรรค์กัน ไปเที่ยวด้วยกันนะวันนี้เพราะว่าเราจะได้ลอยกระทงไปร่วมกันสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาลอยกระทงจริงๆที่เนี่ยสะพานพระราม8อยากมาตั้งนานแล้วนะนี่แหละที่จะเป็นโอกาสดีๆที่จะได้มาเที่ยวสะพานพระราม8 Siam carnival ไป โห เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นธรรมเนียมที่นักดนตรีเราต้องให้กัน
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อยากได้ ไอติมไม่อ้วนไอติมอะไรไม่อ้วนอ่ะ แต่เป็นคนแพ้นมอ่ะน่าจะกินไม่ได้แหละเพราะว่าถ้ากินนะเดินไม่ถึงปากซอยอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำเลย ไมโล รถโรงเรียน เยอะจนไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนี่ย
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง รำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่ง
ยังไม่กล้าเล่นเลยที่มันวีดวาดมากเดี๋ยวอันนี้เราเล่นกันเบาๆก่อนนะ ไปซื้อตั๋ว บัตรผ่านประตูคนละ15 บาทผ่านประตูแล้วเข้าไปเล่นอะไรยังไงเสียเงินหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันนะ
ลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
แมวหมุน จริงๆนะแบบอยากเล่นทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่างละ60 บาทเราก็เล่นอย่างเดียวก็พอเนาะสำหรับคนที่กลางเดือนอย่างเรา มันสูงจะได้นะ แต่ก็ไม่สูงเท่าคานที่เราต้องปีนหรอก
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ
ยังไม่ทันอะไรกันแล้วก็กลัวแล้วเนี่ย คือตอนเด็กไม่มีโอกาสได้เล่นนะพอมีโอกาสได้เล่นตอนโตก็แบบ มีโอกาสตอนเล่นตอนที่ เลยความโตแล้วอ่ะมันเป็นความแก่แล้วอ่ะทำให้เริ่มกลัวความสูงแล้วอ่ะตอนที่กำลังแบบ หบเหาะห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เล่นนะเล่นตอนแก่แล้วก็กลัว
ลอยกระทง ลอยกระทง
ไม่น่าขึ้นมาเลย สุดยาวจะไม่ได้อีกแล้ว นี่ขนาดมันไม่สูงนะเนี่ย
วันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ตาไหลขนตากูหลุดไหมเนี่ย
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
โอ้ คนอื่นเขาอาจจะอยากหลายๆรอบเราก็แบบ พอแล้วได้เปล่า สอนให้กูลงแต่รอบแรกก็ได้ คิดถึงตัวที่เคยเลี้ยงเลยแล้วแข็งตายอยู่ที่บ้านอ่ะ ตอนเด็กๆเคยเลี้ยงไว้อยู่ตัวหนึ่งแล้วแบบด้วยความที่เป็นเด็กไปเรียนหนังสือกลับมาแล้วก็คิดว่าเราเอาไว้ใส่ตะกร้าสีชมพูแล้วก็ให้ผักบุ้งมันกินกลับมามันแข็งตายเลี้ยงได้วันเดียวเองอ่ะรู้สึกบาปตลอดชีวิตเลย
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง
นี่คือสายไหมที่ยังไม่ถึงลำลูกกา
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
วุ้นอยากโดนฉีดยา
เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอยาหน่อยกำลังจะเป็นลมจากชิงช้าสวรรค์ เอารสส้ม กับสีแดง ไม้หนึ่งเปลืองแก้วเขาเนาะ เอาสองไม้ก็ได้
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อร่อยอ่ะ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระท ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
ไอ้เนี่ยค่ะได้
กันแล้วขอเชิญ
คุยไปแล้ว
วันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ตัวเล็กโอ้โหตัวนี้มันแย่งอ่ะ ไอตัวเด็กนี้ดีกว่า
ซื้อนมป้อนได้นะ
เอาตัวเล็กตัวเล็กเล็ก
ลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
นี่มันคือฮิปโปแคระแต่ว่าตอนแรกคิดว่ามันเป็นแบบสายพันธุ์เดียวกับฮิปโปตัวใหญ่ไม่ใช่ มันเป็นหมูฮิปโปหรือว่า hairless tabby
ชายหญิงสนุกกันจริง
แล้วเติมเลย บุฟเฟ่ ที่สิงคโปร์อ่ะเขาจะมีน้ำอ้อยเหมือนกันที่เขาจะคั้นสดและขายแบบนี้ สู้ไทยไม่ได้นี่ confirm ที่นี่อร่อยกว่าสิงคโปร์เยอะ อร่อยเลยแม่ค้าก็สวยด้วย
ใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เอาไว้ไปเป็นแนวทำปีหน้าได้นะ อ๋อปลาหมึก ขอบคุณนะคะ อันนี้เราจะลอยด้วยกระทงเป็ด ไป ลุงปิด
เดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
น้ำต้มปลา
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลา
จริ ตั้งใจว่าจะมาลอยกระทงตรง ใต้สะพานพระราม8นี่แหละ แต่ว่าคนเยอะมากแล้วก็ ทางทีม จะเรียกว่าทีมหรือยังไงดีแล้วก็จะมีบุคลากรที่เป็นชาวบ้านน่ะเนาะมารับจ้างลอยกระทงแล้วก็บอกว่าที่ได้ยินมานะนี่ถ้าเกิดได้ยินผิดขออภัยด้วยบอกว่าเก็บเงินแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาลอยกระทงให้คือเหมือนกับว่า เราจุดธูปจุดเทียนแล้วก็เอากระทงให้เขาแล้วก็ให้เงินเขาเพื่อที่จะเอาไปลอยกระทงให้ ไปลอยที่อื่นดีกว่าที่เงียบๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราย้ายที่กันแต่ว่าก่อนหน้านั้น ไปหาอะไรกินกันก่อนหิวมากเลยไม่ได้กินข้าวหนักเมื่อวาน ไป ตามธรรมเนียมเขาก็จะต้องมีดอกไม้ใช่ไหมเป็นการขอขมาแล้วก็มีเศษเล็บเศษผมสำหรับสิ่งไม่ดีลอยออกไปแต่ว่าอันนี้กรณีนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ตัวเองแล้วกันไม่มีอะไรมาลอยเขาเลยแต่ว่ามีแต่ใจที่พร้อมจะมาขอขมาแล้วก็ใครที่ไม่ได้มาลอยกระทงก็ขอขมาออนไลน์ไปกับเราแล้วกันนะ สาธุ ขอให้ได้กินอาหารกันเยอะๆ ต้องโยน
12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญ
จะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
หลังจากที่ไปลอยกระทงกันมาใต้สะพานพระราม8กับ Siam carnival อย่างเหนื่อยบอกเลยว่าอาหารการกินในงานเยอะมากแต่ว่าจิตใจก็เพ่งมาที่นี่ที่เดียวที่นี่คือ สเต็กลุงหนวดนะคะตรงสาขาสามย่านใกล้ๆสวนสาธารณะตรงนี้แหละตอนนี้คือเป็นเส้นถนนสามย่าน ราชปรารภแหละมั้งเนาะร้านนี้คือร้านสเต็กลุงหนวดของขุนโหน่งก็คือเป็นของญาติฝ่ายคุณแม่นั่นเองต้องบอกว่าร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยให้เยอะแล้วก็ขายดี อย่าลืมนะใครที่อยู่แถวเนี้ยฝากมาด้วยสำหรับร้านสเต็กลุงหนวดนะคะวันนี้เจ๊หวีต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าหิวข้าวมากๆใครที่เพิ่งผ่านมาและยังไม่รู้จักฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพบเจอกันใหม่ใน EP หน้าว่าจะไปอีเวนต์ไหนนะวันนี้ลาไปก่อนแบบฟุกๆไปบ้าง
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
นี่ครับเจ๊หวี FC ครับ
วันลอย
สวัสดีค่ะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ